ธิดาออกยาสุโขทัย เป็นท้าวศรีจุฬาลักษณ์
หนทางช่วงชิงอำนาจของพระสนมเอกละอองคำในการขึ้นเป็นพระอัครมเหสีนั่นก็คือต้องมีพระโอรสให้กับพระชัยราชาให้ได้ งานนี้บิ๊นท์ สิรีธรเลยต้องเข้าฉากเลิฟซีนกับตุ้ย ธีรภัทร์ซึ่งเป็นการแสดงที่บิ๊นท์บอกเลยว่าแรงที่สุดในชีวิต งานนี้ก่อนได้ทำก็เลยต้องคุยกับพี่ตุ้ยว่าแต่คุยอะไรกันเหรอคะบิ๊นท์
เขาคุยว่าแบบเล่นได้ถึงขั้นไหน เพราะว่าเอาจริงๆมันต้องเป็น partner กันเนาะณฉากแบบเนี้ยซึ่งเอาจริงๆบินก็ไว้ใจพี่ตุ้ยอยู่แล้ว คือพี่ตุ้ยเขามีความเป็นพ่อสูงอะดังนั้นตอนเล่นบินก็เชื่อว่าเขา save ให้
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ได้นิ่มนวลเลยนะ แบบ ดุดันไม่เกรงใจใคร
เมื่อพี่สันผู้กำกับของเรื่อง brief มาขนาดนี้แล้ว ตอนถ่ายทำจริงพี่ตุ้ยก็จัดเต็ม จน hairpiece ของสาวบิ๊นท์หลุดเลยล่ะค่ะ
ผมหลุดเลยโดนจิกผมหลุดเลย เรื่องนี้เหมือนมาโดนกระทำนะ หลายฉากแล้ว
อึ้งอยู่ไหม
ซึ่งทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากค่ะ ตอนเล่นก็รู้สึกว่าแบบมันก็ flow ดีอะไรเงี้ยรู้สึกไม่ต้องหลาย take อะไรเงี้ย
พี่เขาก็มาขอโทษขอ
ใช่เขา gentleman มากแล้วเขาก็แบบว่าเจ็บไหมโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย ฉากนี้น่าจะแรงที่สุดในการ เล่นละครแล้วอะ เราก็นอนไม่หลับอยู่เป็นอาทิตย์เหมือนกันก็แบบมีแอบคิดไปว่างว่าแบบ ยายละอองคำเขาจะคิดแบบไหนในการกระทำของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ติดตามชมซีรีส์แม่หยัวทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 20:00 นดูสดผ่านทางหน้าจอช่องวัน 31 ดูเวอร์ชัน uncut และดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ค่ะ